สองจุ่มสวยๆค่ะ เออเสียงขาไหม อืม พอสิก็มีแห้งใจเนาะ มีแห้งยางสู่ต่อค่ะ หาดอกค่ะอยู่นี่ อืม ดอกอ้วนๆเลยค่ะ อู้ขาหยาวเติบเห็ดไข่ค่ะ กำลังงามๆเลยจ้ะ ขาเพิ่นอยากอยู่ลึกเนี่ยเนาะ พี่น้องเฮ้ย เอานิดคือหมันของใหญ่แท้ นี่ นกยุงเด้อค่ะนี่เห็ดผึ้งนกยุงบักยางใหญ่เลยนี่ยางเอฟเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ พบกันน้ำปลาน้ำดงค่ะพี่น้องกับสาวนิดบารถขายสารพะลุยลุตุงหมายนะจ๊ะ เมื่อนี้จอดรถเลยกะมาเลยเนาะ <laughs> ยังเขามาบ่พ่อหาเก่าค่ะพี่น้อง
สุดยอดเลยมัน
โอ้ย ของสวยๆงามๆค่ะ
โอ้คือเนาะบ่ว่าหาเก่า
<laughs> แน่แท้ได้ล่ะจอดรถเลยกะเห็นเลยค่ะ
ดอกงามๆเนาะโอ้
เห็ดไข่ จุ่มสวยๆ
จุ่มรุ่นนี้เด้
พี่ไหมดอกนี้ไหม
พูดน่ะ
มีบานกำลังดีโอ้มีไข่หน่อยน้ำเกิน อืม ค่ะ
นี่แหละมัน
งามเนาะพี่จุ่มนึง
งาม
เห็นไหม โอ้ตำน้ำพริกค่ะ ยังแสบยังหอมเลยค่ะ ไปไปลุ้นน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้ตอนนี้ติหมานเห็ดบอ เห็ดผึ่งขมค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
แต่ว่างามเนาะ
เก็บเก็บเก็บ
นี่
โอ้โห
ขาไหม
ข้าวโพดข้าวโพดเนาะ
บานนี่แหละค่ะ ต้มจืดง่าย กินกับแซ่บ
บานแซ่บกระจูม มันจะบ่ขมยื้อเนาะ
บื้อ ขาไหม
สอน
ดอกใหญ่ๆแข็งๆเลยค่ะ
อื้อ
หมู่เดียว นะ
จิ้มตำบักหุ่งเด้นี่
อืมงามแฮง
พอได้ห้องพอได้หมานตาไปแล้วเฮา
อืม ไข่ค่ะ กำลังจุ่มสวยๆแต่ มีสองดอกเลยเลย โอ้โหจีนตัวนี้ สองจุ่มสวยๆค่ะ เออเสียงขาไหม โอ้หุ่นจีหน่อยเพิ่น นี่เพิ่งขี้ดินขึ้นค่ะ
สอง
สองไข่ ดินแห้งปานใดกะคุ้มเกิด โอ้พี่ รุ่นกำลังยำดีค่ะ เห็ดไข่เขียว สีหน่อยก็มีตัว ไข่เขียวเด้อค่ะไข่ดินเพียงค่ะ ดอกสวยๆนะคะ เขียวเหงาๆลูกน้อยเพิ่นเอาไปน้ำ
อืม
<laughs> พุ่นค่ะทีนึงค่ะ ดอกกำลังงามแต่ ดอกบานกำลังสวยค่ะ สีหน่อยเพิ่นเอาไว้นี่นะจ๊ะ ถึกแมงหลักหน่อยๆ <laughs> สามดอกค่ะอยู่นี่ ดอกบานเพิ่น
อืม
ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ แต่ว่าหอมหอมค่ะไปตำ กินหอมแซ่บ แต่ว่าดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ค่ะเพิ่นเป็นเห็ดไข่ดินเพียง นี่สวยๆค่ะ
นี่ยังให้ตื่นเต้นเนาะสาวนิดนี่เนาะ อ่า โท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 นะโม
พอเราออกเลยค่ะนะ
ออกออกเลย
ออกสวยๆเลยค่ะ อุ้ยอันนี้เกือบเน่า พอสิก็มีแห้งใจเนาะ มีแห้งยางสู่ต่อค่ะ หาดอกค่ะอยู่นี่ เก็บรุ่นรุ่นเด็ก เอารุ่นใหญ่ค่ะว่านี่ อืม นุ่มๆพอดีเลยจ้ะ เตะขึ้นมาใหม่ค่ะ ดอกอ้วนๆเลยค่ะ อู้ขายาวเติบตัวเนาะ โอ้แตกขี้ดินขึ้นมาใหม่ๆค่ะ เห็ดไข่ถ้าเพิ่นใหญ่เพิ่นสิใหญ่มาแต่ในดินเลยจ้ะ
มาแหลงฮะ
บานนะคะ บานหน่อย เห็ดนาแรงค่ะกำลังออกมา งามงามดอกแข็ง บานกำลังบานสวยๆค่ะ จุ่มสวยๆค่ะ อันนี้โดนขโมยเนี่ย อย่างแมนบอกโอ้แมน เห็นแต่ตองเพิ่งๆค่ะ โอ้ผีไข่นึงอ๋อตัวนี้อ้าว ทั้งจีทั้งบานนะมีทุกรุ่น อืม ไข่น้อยขึ้นอันนี้น้อยพูดค่ะแล้วนี่ก็จะบ่เอาดอกจ้ะ แต่อันเอาได้เนาะ เห็ดไข่ขาวเด้อค่ะ
ผึ่งแดงตัวนี้เห็นบ่ สวยเลยอ่ะ
เออเผึ่ง ผึ่งนกยูงค่ะนี่
นกยูง
สีเหลืองเข้มแล้วก็หมวกสีส้มนะคะทางเหนือสนิทเอิ้นเห็ดผึ้งนกยูงค่ะแต่ว่าทางอีสานเขาจะเอิ้นเห็ดผึ้งหยังเนาะบ่ฮู้จักเนาะ
อืม
ผู้ใดฮู้ก็เม่นบอกมาได้จ้ะ
โอ้ฟอกแล้วพี่น้อง นกยูงใหญ่ <laughs> ครับ สวยเลยเนี่ย แดงจึงครึ่งเนี่ย
พี่น้องเฮ้ย เอานิดคือหมันของใหญ่แท้ นี่ นกยุงเด้อค่ะนี่เห็ดผึ้งนกยุงบักยางใหญ่เลยนี่ยางเอฟเลย
ของแท้ของแท้
<laughs> โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วนี่คู่กันค่ะสวยๆ โปดเนาะหน้าขาวค่ะ หรือข้าวแป้งเนาะจ้ะ เห็ดไข่ค่ะ โอ้ขาไหม
คนตัวผู้เดียวเนาะ
อืมมันเกิดแน่น ที่ลุบเนาะ ด้วยขาอ้วน เมืองดอกนึงค่ะ ถึงไม่รถมาทับพอดี อืม อาจจะเกิดท่ามกลางต้นไม้
เขาก็เกิดท่ามกลางต้นไม้แหละ
<laughs> เลยถึงแตก เฮ็ดทานค่ะ ให้ทานหน่อยจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเขียน นาเลค่ะ ดอกแข็งงามงามจ้ะ เห็นสองดอกค่ะกำลังเห็นเป็นสองดอกแรกเนาะค่ะของปลาเนี่ย ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่ค่ะ
เห็นแล้วดอกนึง
เด้นี่จ้ะ เห็ดแดงค่ะ
เรื่องมันหมักไงอยู่
แดงน้ำมัน เห็ดแดง ตองกระหน้าหนาค่ะ แดงน้ำหมากใหญ่จ้ะ อันนี้อัน ไม่บาทนะ ห้ามอยู่หรอกค่ะราคาเพิ่นเหี่ยน หน่อยนะมาบ่ จีเห็ดไข่ค่ะ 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 กำลังงามๆเลยจ้ะ ขาเพิ่นอยากอยู่ลึกเนี่ยเนาะ เห็ดไข่เป็นจุ่มเลยค่ะ หุ่นข้างหน้าอีกสองจุ่มค่ะพี่น้อง ไปเก็บนั่นกันค่ะ อืมโอ้อันนี้เขาแป้ง อืมขาสวยๆเลยจ้ะ อืม งามแห้งค่ะ จุ่มเห็ดไข่ ขายาวค่ะ อันนี้เห็ดเผิงยังมุดจ้ะนี่ โอ้เห็ดเผิงแซ่บค่ะ เผิงไข่ ว่าเขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ดเผิงเหลืองหลังแดงนะคะแต่แม่ซันนี่สิเอิ้นเห็ดเผิงไข่จ้ะ เห็นแต่ขาวๆค่ะ เห็ดตะไคร้ นี่คือเพิ่นอยากกินขาละค่ะ เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่นะ <laughs> นอนเฝ้าอยู่ โอ้ สวยๆค่ะ โถเห็ดทานค่ะ เห็ดทานหน่อย ต้องนึ่งค่ะเห็ดทานนี่ นึ่งแล้วสีเพิ่นสีดำดำนะคะ แต่ว่าแซ่บจ้ะ
โอ้
อุ้ย อืม ก็สิเปิดอยู่ได้บางหนึ่ง
<laughs>
เห็นใบตองเพิ่งๆมาโหลดเคลียร์ก่อน ลม
อันนี้ละนานเลย
<laughs> หงายหลัง
ฟิววันเลย มีอีกบ่
นี่
พูด โอ้นั่นเด้
เป็นหมูตัวน่ะ
อืม
จะได้สีแดงก็ได้มาอยู่น้องเขา
ว่า
เนี่ย อือ ทานหน่อย แดงน้ำหมาก สีงามงามค่ะ สีปานเฮ็ดโกเนาะ แต่ว่าเป็นแดงน้ำหมากจ้ะแดงน้ำหมากไง เป็นค่ะเลี่ยงเลี่ยงซ้ำเลย อืมนี่บานนะคะ งามเนาะเฮ้ยดอกนึง
แดงบันเฮ็ดกอไว้ครับ
อืมสีแดงปลาเฮ็ดกอแต่ว่าบ่แม่นเด้อค่ะเป็นแดงน้ำหมากใหญ่จ้ะ
มันสิบ่เบาเนาะ เฮ็ดนี่เนาะ อุ่นดอกนึง
ค่ะ โอ้ อืม ยืนอยู่งามๆเลยค่ะ
โอ้ที่เต็มตาตัวนี้
อืม
โอ้มีมื้อนี้ส่งมาเนาะ
สูงมัน
มันดานเฮ็ดแดงน้ำหมากไงบ่มัน
จาก <laughs> สีหาดอกเอิ่นเป็นดานเลยมันเนาะ
อืม
สีตาเฮา เออสีไข่ๆแน่อยู่ค่ะมื้อนี้
อ๋อเขาก็บ่เห็นเนาะ
ไข่ค่ะ คนบ่เข้าว่าเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เขาสิว่าแต่มันไหวเลยนี่ นี่ก็ดินแห้งๆค่ะมื้อนี้
อืม อืม
เขาเขาเคลียร์มาปก
เกี่ยเกี่ยเบิ่งเฮ็ดปลูกไว้
ปกแล้วเขาก็ใหญ่
อะไรนะฮะ อืมรุ่น
ไม่ตกใส่หัวเลย อีกหน่อยนึงค่ะ
เดี๋ยวเวลาครับ
ฮ้อนนะคะ
มันพอเหมาะพอควร
สวยแห้งแล้วเนาะผลงานเฮามื้อนี้ค่ะ โอ้ได้ซองดอกนกยูงสองตัวนี่ก็ สุดยอดแล้วค่ะ <laughs> จะได้กะขอขอบคุณค่ะทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่มีให้อีสานพาลุยทุ่งไม้ค่ะ
<laughs>
พอกันคลิปหน้าค่ะสาวนิดบาโลสิพาไป เลาะป่าใดหาอีหยังเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะคลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ